ข้อต่อมาก็คือการให้กำลังใจนะคะ ส่งเสริมการเรียนรู้ โอ้เยี่ยมมากเลย สุดยอดไปเลยนะคะ ครูแหม่มว่าเชียร์ขาดใจเลยนะ ถ้าเด็กคนไหนชอบเชียร์ครูจะเชียร์เพื่อให้กำลังใจ แต่เด็กบางคนก็ไม่ชอบเชียร์นะ ว้าว แบบนี้ก็มี ต้องเชียร์แบบอ่อนโยน ว้าว ทำได้แล้ว เยี่ยมจริงๆนะคะ บางทีแบบ อะไรที่เป็นเรื่องยากอะ แล้วเราบอกว่า แกะให้ได้ ตั้งใจหน่อยอีกนิดเดียว เขาจะทำไงคะ แกะไม่ได้มันยากไม่ ร้องไห้โยนของขว้างของทิ้ง แต่ถ้าเราบอกว่าโหอันนี้มันยากมากนะนี่ ต้องใช้ความสามารถ มันต้องพับมุมนี้นิดนึง นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โอ้ไหวหรือเปล่าเนี่ย ไหวหรือเปล่าเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ยนะคะ ในที่สุดเขาก็ แกะได้ เขาก็ทำได้ แล้วก็บอก โอ้โห อันนี้มันยากมากเลยนะเนี่ย ขนาดครูยังทำไม่ได้ กว่าครูจะทำได้ตั้งนานเลย โอ้โห แสดงว่ามีความอดทน มีสมาธิมาก เยี่ยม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 นะคะ เนี่ยเชียร์ขาดใจนะคะ เชียร์ในสิ่งที่เราอยากได้ด้วย อดทน มีสมาธิ ตั้งใจ มีความสามารถจริงๆ <laughs> ไม่ต้องใช้คำยากก็ได้นะคะ ใช้ของง่ายๆนะคะ